เกือบ 150,000นะตอนนั้นคุณอาบอกว่าเช่าพักองค์หนึ่งจากวัดแถมองค์หนึ่งใช่ไหม
เช่าปิดตา
เช่าปิดตา
แถมมาต่อ
แถมข้าวตอกแตก อ๋อตอนนั้นองค์เท่าไหร่จำได้ไหม
50
50 บาท
ก็สององค์ร้อยไง
2 องค์ร้อย องค์
อุ้ยตั้ง40 ปีแล้ว
เช่าองค์หนึ่ง50 บาทแถมข้าวตอกแตกอีกองค์หนึ่งแต่ปัจจุบันองค์เดียววันนี้คุณอาขายผม 70,000 40 ปี และก่อนที่รับชมคลิปนะครับใครที่จะส่งพระมาขายผมนะครับค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า rcdi.sakdaw หรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ 0814419949 ผมรับเช่าหลวงปู่โต๊ะและพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาตามหลักสากลนิยมทุกๆรุ่นทุกๆหลวงพ่อนะครับและพระบูชาด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ในร้าน KFC นะครับก็เข้ามาแล้วก็มานั่งเจอกับคุณอาเจ้าของพระเรียบร้อยแล้วนะครับครั้งที่แล้วก็ได้ไปหลายชิ้นอยู่นะก็มีภาพเก่าๆให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูนะครับว่าได้อะไรไปบ้างก็วันนี้มาจะสรุปนะครับก็คือได้เช่าพระก็คือ มีอยู่2องค์นะครับที่สมบูรณ์หน่อยก็คือเป็นพระชัยรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็เป็นรุ่นพุทโธ ปี24แล้วก็มีข้าวตอกแตก นะครับโดยปกติเนี่ยเนื้อจะขาวๆเลยนะหน้าหลังเลยนะครับอันนี้ก็คือเหมือนจะมี เก็บไว้แล้วก็เป็นพวกคราบของตะกั่วครับไขของตะกั่วขึ้นนะส่วนอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์ก็คือบิ่น นะบิ่นนะครับโดยปกติอย่างนี้ก็เล่นกันประมาณ10,000 กว่าบาทนะแต่พอบิ่นปุ๊บเนี่ยชิ้นก็หายไปด้วยครับก็เลยไม่รู้จะยังไงก็เลยขอเช่าคุณอาเอาเปลี่ยนเป็นเงินไปดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้เก็บไว้ก็น่าจะ ไม่สมบูรณ์แบบนะครับอันนี้ จริงๆองค์นี้ด้านหน้าสวยด้านหน้าสวยแต่ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าขอบบนขอบล่างนี่ร่อยหมดเลยอาจจะเกิดจากการเก็บไม่ดีฮะเพราะว่าเก็บแล้วพอดีชนกันไปชนกันมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ตลับหรืออะไรพวกนี้ครับก็เกิดความเสียหายครับจริงๆองค์นี้เนี่ยถ้าสวยๆเนี่ยหน้าหลังสวยๆนะใกล้ๆแสนนะองค์นี้นะใกล้ๆแสนเลยแต่นี่พอบิ่นชำรุดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับค่อนข้างจะเยอะมากครับก็ วันนี้มาเช่าพระที่สุขุมวิทก็เขาเรียกว่าคอมพิวเรียบร้อยนะครับก็ได้เช่าพระ4 องค์ครับ คุณอาก็ได้เหมือนกับแบบ เก็บที่บ้านไว้นะครับคนลือๆก็เจออีก แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวอาจจะมีอีก <laughs> เพราะว่าเหมือนย้ายบ้านเหรอครับ คุณอาบอกว่าย้ายบ้านแล้วแน่นอนครับเวลาเราย้ายบ้านเนี่ย พระก็จะถูกเก็บไว้ใน ยีพอในกล่องบ้างบางทีเนี่ยพระจะหายตอนย้ายบ้านนี่แหละเพราะว่าเก็บลืมวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้คุณอาก็จะหามาเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวติดตาม EP นี้ครับก็จะได้อะไรบ้าง อันนี้เป็น
ต้องหนุนไม่ให้
รูปครับ
หนุนไม่ให้งอไม่ให้หัก
ครับครับดีฮะดี คือรูปอันเนี้ยเป็นรูปที่ไม่ทันของปู่
ครับ
เพราะว่ารูปเนี่ยคือเราดูที่กระดาษ ครับดูที่กระดาษแต่ว่าพวก
อยู่กับเรา30-40
รูปอย่างเงี้ยคือเขาทำแจก
ว่าแท้ไหม
ไม่น่าแท้คราวนี้หลวงพ่อกลวยครับมันเนื้อไม่ได้ครับ
ครับ ไม่แท้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่เนื้อไม่ได้ เนื้อปกติต้องดีกว่านี้นะ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เก็บในลังไป
เราก็
อันนี้รื้อกล่องเจอมาจากไหนเมื่อไหร่ก็ยังจำไม่ได้
มีหลวงพ่อทวดนี้น่าจะแท้อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะ หลวงปู่ทวดเหมือนกันมั้ง
ครับ
มันจะนองมั้งเนี่ยมันจะนอง
ครับครับ
อันนี้ไม่แพงฮะจะนองอันนี้ไม่แพงอันนี้หลวงปู่โต๊ะนะฮะ นี่จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับก็เป็นสมเด็จปกโพปี18ก็เท่าที่ดูจะมีปกโพ18นะครับมีมหาเสน่ห์ครับคราวที่แล้วปกโพ18หักครึ่งเลย
ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> หักเป็นเสี้ยวหนึ่งนะแล้วก็มี มหาเสน่ห์แล้วก็จะมีเป็น พระชัยนะครับมีพระชัยองค์หนึ่งแล้วก็จะมีเป็น ข้าวตอกแตกหลัง ข้าวตอกแตกตะกั่ว นะครับแล้วก็จะเป็น พระสังฆจาย นะครับสัก5 องค์เดี๋ยวไง ขออนุญาตดูสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูว่าวันนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับหลังจากที่ไล่ดูพระแล้วนะครับก็ จะมีเมื่อกี้ไม่แท้อยู่องค์หนึ่งครับก็คืนคุณอาไป แล้วก็ที่ตรวจสอบดูก็จะมีสมเด็จปกโพนะครับปี18ครับอันนี้ก็ถือว่าพระสมบูรณ์ดี นะครับอีกองค์หนึ่งที่สมบูรณ์ก็คือ เป็น ข้าวตอกแตกนะครับด้วยความเก่าของพระเนี่ย การเก็บรักษานะครับก็มีผดเป็นผดขึ้นแล้วก็อันนี้จะเป็น สังฆจายสามโคตรนะครับแต่ว่า หน้าตาอาจจะแบบคือด้วยความที่เขาเป็นพระหล่อก็จะมีหล่อเต็มบ้างไม่เต็มบ้างแล้วแต่องค์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มหาเสน่ห์นะครับมหาเสน่ห์ ก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่าน่ารักครับอาจจะยังไม่ได้ถึงว่าสวยปี๊ดนะ โอเคก็ใช้ได้แล้วก็อีกอันนึงเป็นเหรียญเลือดสมณศักดิ์ของอาจารย์นอง นะครับที่วัดไซขาวที่ทางใต้นะครับ แล้วก็จะมีรูปของหลวงปู่โต๊ะ ก็เดี๋ยวต้องถามคุณอาเจ้าของดูว่าจะ <laughs> ให้บูชาไหมเอาไปเนี่ย ใส่กรอบแล้วแขวนที่บ้านอย่างเดียวไปทำอะไรไม่ได้
รู้อันนี้เข้าใจ
เพราะว่า
เยอะมาก
ไม่มีการแบบซื้อขายเปลี่ยนมือกันเป็นแพงๆเพราะว่า ส่วนใหญ่รูปที่เล่นจะต้องเป็นรูปเล็กที่ทันหลวงปู่รูปเล็ก เต็มที่ก็3x5 เพราะว่านึกย้อนไปถึงสมัยปีตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
เอ๊ะมีนะ
มี
จะหาไม่เจอ
กรอบไม้เก่ามาก
เก่ามากเลยเป็นรูปขาวดำ
ครับ รูปขาวดำใช่
แล้วก็มีกระดาษแผ่นหนึ่ง
แล้วก็ถ้า
แล้วก็มีเจิมด้วย
พลิกด้านหลังมาจะมีเป็นดันตรี
เหรอ
อันนั้น
แต่ไม่เคยพลิกดูอยู่
ไม่เคยพลิกดู
เล่นกัน
บนหิ้งพระ
ข้างหน้ามีรอย
เหรอเป็นแป้งเจิมเหรออ๋อครับถ้าอย่างนี้ไม่แพงครับเพราะว่าเมื่อก่อนเขา ได้ฟิล์มคือฟิล์มอ่ะเอาฟิล์มมาอัดใหญ่ เอาฟิล์มมาอัดใหญ่เพราะสมัยก่อนนึกถึงอดีตการที่จะอัดรูปใหญ่ขนาดนี้มันแพงมาก เพราะฉะนั้นคนยุคหลังๆเลยเอาฟิล์มไปอัดใหม่แล้วก็ไปวางไว้ที่วัดนั่งทำบุญหยอดตู้แล้วก็เอากลับบ้านไป อะไรประมาณนี้ ทีนี้คุณอาอะไรยังไง ที่เสนอราคายังไงเท่าไหร่มั้งครับ
ครับ
ถ้าไหนผมไหวเดี๋ยวผมจะนิมนต์กลับบ้าน
เอาว่าไง
ลองปรึกษากันดูฮะลองปรึกษากันดู
เลยจัดการ
มีจดมาไว้ไหม
ก็มี
ทำการบ้านไว้ แล้วได้เคยได้ดู YouTube ผมไหมที่ผมบอกราคาไว้
ดูบ่อยครับดูบ่อย
ผมบอกราคาพระไว้นะใน YouTube ผมบอกไว้เลยแหละว่าอะไร
ครับดูบ่อย
ก็ดูทุกคืนเลย
เท่าไหร่ อ๋อขอบคุณมากครับ
นอกจากไปร้องเพลง
ถึงรู้ว่าไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
ก็ดู
ครับ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ปี
ถ้าเดี๋ยวคุณอา
18เนี่ย อันนี้ลงไว้ว่า ก็ ตั้งไว้ที่ 45,000
45,000อันนี้ก็45,000
แล้วก็สังกัจจาย
เท่าไหร่
ตั้งไว้ที่ 4ครับ
40,000
แล้วก็
อันนี้
ตอบแต่
ปิดตาเนี่ย
ปิดตา
ปิดตามหาเสน่ห์เนี่ย
ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ตั้งไว้ที่ 80,000 ได้ไหม
80,000แล้วอันนี้แหละครับ
อันนั้นปิดตาตอกแต่ ก็ตอกแต่ตอกโค้ด ไม่ได้ตั้งเลย
อ๋อไม่ได้ตั้งใช่ไหมโอเคครับพอจะรู้แล้วอันนี้แหละครับอันนี้ตั้งไว้เท่าไหร่ไหม
อันนี้
อ๋อ
ปู่ทวดเลื่อนอาจารย์นอง
ครับ
ไม่ได้ตั้งเหมือนกัน
อ๋อไม่ได้ตั้งใช่ไหม
ครับ อาจารย์นองก็ให้ดีหน่อยเดี๋ยว ยังมีอีก
เดี๋ยว
ยังไงเจ้านี้ต้องเอามาให้เยอะแล้วเอามาให้คุ้มกับที่เดินทางมาแล้วก็เผื่อมีเพื่อนยังไงผมจะแนะนำให้
<laughs> ครับ ได้ครับ
นี่
ก็เดี๋ยวผมขอต่อราคาเท่าที่ผมไหวก่อนแล้วกันนะครับคุณอา
อันไหนต่ำอันไหนสูงต่อ
ครับครับครับ
ปากกาจด
อันไหนต่ำก็เพิ่มให้แล้วกันนะ
ครับ
เออ
ก็วันนี้ทั้งหมดกี่รายการครับคุณอา
ห้ารายการ
1 2 3 4 5ครับ
5 รายการก็มีสมเด็จปกโพนะครับ มีมหาเสน่ห์มีสังกัจจาย3โคแล้วก็ข้าวตอกแตกแล้วก็รูป1บาน นะครับรูป1บานก็ ทั้งหมด แสนกว่าบาท เกือบ 150,000 นะ ตอนนั้นคุณอาบอกว่า เช่าพับองค์หนึ่ง จากวัดแถมองค์หนึ่งใช่ไหมเช่าอะไรนะเช่าปิดตาแถม
ครับ เช่าปิดตาแล้ว
เช่าปิดตา
แถมมาต่อ
แถมข้าวตอกแตก อ๋อตอนนั้นองค์เท่าไหร่จำได้ไหม
50
50 บาท
ก็สององค์ร้อยไง
2 องค์ 100
2 100
องค์
อุ้ยตั้ง40 ปีแล้วทำ
เช่าองค์หนึ่ง 50 บาทแถมข้าวตอกแตกอีกองค์หนึ่งแต่ปัจจุบันองค์เดียววันนี้คุณอาขายผม70,000
<laughs>
40 ปี ดีกว่าทองไหม
ไม่ดีกว่า
ดีกว่าทอง เอาแต่ทองตอนนั้น50 บาทซื้อทองไม่ได้บาทหนึ่งนะ
เอาไม่ได้บาทหนึ่ง
แต่ว่าตอนทองถ้าตอนนั้นสมมติซื้อทอง400 ตอนนี้ทอง 30,000 32,000อันนี้50
ตอนนั้น 400
บาท ได้70,000แต่ก็อีกอ่ะ
แต่ก็มีค่าครูเยอะนะเป็นหลังๆเนี่ยยังไม่รู้หลังอะไรกัน
เอา
อ๋อ
ที่ไม่แท้ใช่ไหมค่าครู
ที่ไม่แทนแล้วไอ้ที่อะไรเคขะอะไรก็ไม่รู้
ชอบ
ครับ
ที่คุณอาผู้หญิงพูดเมื่อกี้คุณอาบอกว่าอะไรนะ
ไม่มีคำว่าไม่พลาดมันต้อง
ไม่มีคำว่าไม่พลาด
มีพลาด
ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีคำว่าไม่พลาดนี่คุณอาผู้หญิงพูดผมฟังดูแล้วผมเก็ตเลยอ่ะจากบุคคลที่เคยทำธุรกิจและประสบความสำเร็จนะครับ ก็วันนี้จบดีลไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
บ้านนี้ ครั้งที่สองครั้งก็200,000 กว่าบาท นะ เก็บถูกหลวงพ่อเก็บถูกรุ่น เก็บถูกเนื้อก็ได้ราคา
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเก็บพระปิดตาเยอะหน่อย สมมุติตอนนั้นน่ะ เปลี่ยนเป็นเก็บพระปิดตาหมดเลยก็แพงเลยแต่ตอนนั้นเขานิยมเป็นพระหล่อผมจำได้
ครับครับ
มีหลายคนบอกว่าพวกล้อแม็กพวกถังกระจาย3คนพวกนี้แพงออกจากวัด100 200เพราะว่ากรรมวิธีในการสร้างอ่ะมันทำยากกว่า นะครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้จบไปเรียบร้อยด้วยรอยยิ้มนะครับก็เดี๋ยวติดตาม EP ใหม่นะครับของหน่องรอดพิทักษ์เสมาสัญจรจะไปเช่าวัดที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อสวัสดีครับ